อึ่งเห็นไหมข้างในบ่มีข้างใน
บ่มีแล้วเนาะ แสดงว่ามันนั่นรอบแรกนี่ขี้
ขี้ก็บ่มี กินได้เบิดมันสิกินได้เบิดได้
ดินก็บ่มีเลยบ่
มันมีมันทายออกเบิดมันขับทายออกเบิด คือมันเปลี่ยนฝนใหม่พอฝนใหม่ บัดนี้มันอิ่มแล้ว
สู่แดดปานใด
ของคาบแรกเด้อพี่น้อง
เอา เมื่อคืนฝนตกพี่น้อง
ของปี
ครับมื้ออื่นไปไต่มาครับ
ไปไต่มา
ครับมื้ออื่น
เป็นคนไต้ครับ
เออ
ผมเป็นคนไต้แม่นบ่
ผมคนไต่เด้
โอ้อันนี้มันพ่อไข่ออกแล้วนี่
ผมคนใต้ครับ
มึงหน้าตามันจะจับอึ่งอยู่บ่อีหนี่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
หน้าตามันจะจับอึ่งอยู่บ่
เอาก็จับอยู่ในถ้วยดิ
โอ้เพิ่นนั่นแบ่งไข่ออกแล้ว เพิ่นบงไข่ออกแล้ว
แม่มึงก็บ่ต้มให้เบิดโลเดียวหนึ่งก็บ่ต้มให้เบิ
อ๋อ
ดจักว่าจงไว้เฮ็ดหยัง
เพิ่นย้านเพิ่นขาดทุนเนาะ
โอ้ยเบิ่ง
หากินแบบง่ายๆ
โอ้ มักอ้อยมันจอบเลยเบิ่งดู
พี่น้อง
มันจอบเลยบักนาน
โอ้มีฮอดข้าวหม้อพร้อมวะ
นี่ไข่เจียวอยู่บ่
เขาเมาละ มีแต่ถุงมือมีถ้วยใส่บ่บักอ้อยมัน
นี่ถุง
เอา
เอา
โอ้อันนี้อึ้ง
อันนี้
โอ้บ่อยากแล้ว
ก็เอามาใส่นี่เด้อ
สดน้ำ เดี๋ยวมันไข่อยู่ เขาจะว่ากินไข่อึ่งมันเมาเลย
มันบ่เมาดอกคันมันบ่อันนั้น
เอา มันเป็นเหล่าว่ะ
เอามันลองกินมือหลายตัวลองมึง
เอามันก็เมาตัวเนาะ
นั่นมึงอยู่หวานบ่เมาสิ
นี่ก็คือจังเฮา
ฝนตกเมื่อคืนได้กินต้มอึ่งเลยทางบ้าน
อะไรเขียว
เอาแม่สวยแม่
เอา
มันเชี่ยใส่ซ้ำ
ก็ลง
คาบแรกของปีครับ ปีนี้
เอา
เอาครับ
แย่งถ้วยกันเอามานิดเดียว
เขาเอิ้นว่าอึ่งงวดแรก น้ำมันสิมันครับ
ลงเลย
อึ่งงวดแรก
มันต้อง
เดียงอุ้ยหุยเลย
มันบ่สุ่มเด้
ยายเราบ่เฮ็ด
มันบ่สุ่ม
เราก็ใส่ใบขามอ่อนหลายอยู่เด้ล่ะ
มันต้องออกสุ่มๆน้อยๆ
เราใส่หลายอยู่
ผมนี่จะว่าสมมาแห้ง
สุ่มนิดหน่อยนี่
ยังวะ
ของมันมากินเดี๋ยวนั้น
หืม
มันมากินอื่นเดี๋ยว
กิน
มันก็ตักแล้ว
แนวอยู่
กินสินไป
ข้าง
มันกินเส้นกันมาก๋วยเตี๋ยว
ก่อน
กินแล้วเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวไม่กูนั่งย่างดีดีป่ะนั่งก็นั่งถึงน้ำมันอยู่
กินบ่
จับมือไม่กินเราเอง
มันสาดฝนตกใส่มันบ่ได้อันนั้น อ๋อมันกินตกจากตัวเองนะ
อึ่งกับก๋วยเตี๋ยว
ลงนี่ก็ได้เนาะ ให้อีกก็ได้
เอาตะกรวบมาเลย
โอ้ไทยหันเด้อครับบ่ได้
หืม
ตะเกียบ
สดไข่เลย
โอ้ซดน้ำออกก่อนค่อยตักเอา
ต้อง
เสียบอยู่ครับ
อึ่งนี่ก็กินต้อง เอาน้ำออกค่อยหลาย
ตรงนี้
มึงเห็นบ่กูดเอาในหลุมกูลงไปลงไปค่อยพออากาศเด้
นี่นะ ปืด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 
มักอีเลือด
แลนก็งอกัน
นี่เป็นนายอันบ่
เอาอันนี้น้อง
แม่มันผิดอยู่ตัวนี้
นี่น้องได้อัน
อยู่กับไปแง่ง
น้องได้อัน
เรื่องไหมบางทีมันผิด
ถุงละ5 บาทก็เฮ็ดอยู่เด้เห็นว่า
ค่ะ
กินเนี่ยพ่อคุณสามตัวเหรอ อยากก็กัน
กินได้
บักอ้อยนี่ได้หลายกว่าหมู่บักอ้อยนี่
ขอให้มันท้องใหญ่กว่าหมูมัน
หาบ่เป็นกินหลายกว่าหมู่
บ่
เฮ้ยไปไต่เด้อเมื่อคืน
มึงตาอึ่งเป็นจั่งใดมาจั่งใดจับแต่ขิงขาด
ตาแดง ตาแดงแดง <laughs> ตาแดงแดง
พ่อแต่ขิงขาดก็เขียดหมู เห็นตาเขียดหมูว่าตากบที่แลนใส่ว่าซั่นอยู่
กินเป็นแต่บักแตงโมน่ะเด้
แตงงูนอนเลย
ไปแล้วมันไปแล้วมันพากันไปเที่ยวตลาดแล้ว
ฮะ ไปไส
ไปหาผู้บ่าวบายแก้มแล้วขี่รถเลาะ
ไป โอ้มีเขาเล่นน้ำนี่
ขี่รถเลาะหาผู้บ่าวบายแก้มแล้ว
เอารถคันใดไป
<laughs> มันไปกับ หยังล่ะเมียบักนุ่นล่ะ
เอาเกียร์มือดอก โอ้ ที่สมุทรเกี่ยป้ายางผมเนี่ยน่ะ
เจ๊ป้ายาง มันไปธุระ
ป้ายางบักหลายเนาะไปเห็นจนขี้คร้านเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
เออ
ธรรมดานั่น
ได้เมีย เจ๊ป้ายางคัก
เกี่ยป้ายางเอ้ย
สั้นเธอเลยเนาะ
ๆเธอเลย
อยู่เรื่องเขาบ่นึง
เออ จักว่าเฮ็ดได้จั่งใดเอา
ขึ้นไปจะเอารถเจ้าไถลงบ่
เอาเขาว่า
สอบยางลงมาเลยเท่าใดบ่
แค่ที่สิดีใจว่าคือเมีย ใหญ่เมียรวย
ขี้คร้านพุ่นเราเห็น
เอ้ยที่
เห็น
กูมากูคิดปีนี้คิดถึงเนาะ
เห็น เห็นต้นยางก็ขี่กันแล้วแต่
บ่คือนั่งขับนั่งแลนี่แหละดิ นี่ทั้งเมียทั้งตากแดด
เพิ่นเมียบ้านข้าวหนึ่ง
เมื่อยเศร้าก็บ่ได้เนาะพอเฒ่าสิว่า
เออ
อดทนเอาแม่นบ่
ว้ายเนาะ เขา
นั่งเนี่ยก็เว้ยเกรงใจขึ้นจังวะ
เคยไม่ซื่อดอก
ที่แรกก็จั่งซี้ล่ะ
กินมันไปแล้วมึงสิว่าเยอะมึง
ใส่ใส่ใส่พุ่นน่ะ
ไถนากูก็มีให้เป็นอยู่ดิ
อึ่งงวดแรก ในกระเพาะมันสิบ่มีหยังเลยครับมีแต่ไข่
บ่มีอันนั้นแต่
มันเกี่ยวเบิด
ครับ
มันออกมามันสิมาขับถ่ายขับถ่ายขับถ่าย
มันกินได้เบิด กินได้เบิดซุอย่างเลยในหั้นคันบ่ขมบีมันจักหน่อย
มันขับถ่ายออก
ดอกต่อไปได้บัดนี้
งวดแรกนี่ติ
รอบต่อไปมันสิใช้
ขี้ดินทรายมันก็อันติ
รอบต่อไปมันก็สิ
แมงเม่า
แต่แมงเม่า
มีแมงเม่านำบางตัว
กับขี้ดินทราย
อืมโอ้มันเป็นแนวนี้ติ
แม่น
เพราะว่า
อึ่งเห็นบ่ข้างในนี่บ่มีหยังเลย
บ่มีแล้วเนาะ แสดงว่ามันนั่นรอบแรกนี่ขี้
ขี้ก็บ่มี กินได้เบิดมันกินได้เบิดเลย
ดินก็บ่มีเลยบ่
บ่มีมันถ่ายออกเบิดมันขับถ่ายออกเบิด
อืม
คือมันเปลี่ยนฝนใหม่พอฝนใหม่
อืม
บัดนี้มันอิ่มแล้วมันก็สิกินแมงเม่าไปนำบัด
มื้ออื่นมื้อแลงนี่ล่ะแมงเม่ามันสิออก
แมงเม่ามันออกเดะ
ออกแล้วมือขึ้นหรอ
อึ่งกบ มันไข่แล้วจั่งค่อยเซิงทีหลัง เข้าใจบ่ เออเข้าใจบ่
บ่เข้าใจ
บ่คือคนเด้ คนเซิงแล้วค่อยมีไข่แม่นบ่เออ
<laughs>
ต้องมีไข่ไว้คน มีไข่แล้วมีลูกแม่นบ่ อันนี้คือคน คนมันมีไข่
มันต่อ
มีรังไข่
มัน
แล้ว
ต่อแขนต่อขาคือคนบ่
มีไข่แล้วก็ปึ๊บแล้วก็เซิ่งเข้าไปอสุจิเข้าไปผสมอยู่ในหั่นเกิดมาเป็นตูคน
เสียบไว้ เอาไว้ หยัง
แต่ว่าอันอึ่งพวกอึ่งพวกกบเนี่ย มันก็สิมีไข่อยู่ในท้องมันไว้ แล้วมันก็มา
เอา มันสิมาได้คันมันไปเอานำตัวผู้มา
บ่มันเกิดขึ้นมาเอง มันเป็นฤดูของมัน
เอาให้หอยบักพริกว่ะ
คือกันแหละครับคนนี่เป็นฤดูมีไข่เหรอเด่น
นี่กับปีมัน
อืม
เข้าใจปะ
เอาไม่ว่ามึงมัง
โอ้มันเป็นแนวนั้นติวิทยาศาสตร์เป็นนั่น
เจ้าบ่จักเด้ว่าเจ้ามีไข่
บ่แล้ว บ่แล้วเนาะ
คนมีไข่ดิ ว่าหนังบ่ไข่ยังที่
โอ้ เป็นแนวนั้นติ
พอมันไข่ออกมาแล้วมันก็มาไข่ไว้น้ำน้ำโตปูกับมา ปล่อยน้ำเสียให้
นี่อ้อยเทเอาสุดตักออกแล้วนี่
มาเฝ้า โตผู้มาเฝ้าเด้
อืม
โตผู้นี่มาบ่เด้
จนยังค่อยได้เป็นตัวออกมาติ
เออมันเป็นหวก
ข้าสันมันข้าสันเนื้อสันนี่เป็นรอยน้ำเหรียญอยู่หั่น
เป็นลูกอ๊อด
ตัวผู้มันที่มาบ่ มาคู่ควบคุมบ่
อ่า
ควบคุมไข่ไว้เห็นบ่
มาฟักไว้
นั่น
บ่ให้อิหยังมากินไข่
นั่นรักษาไข่
บักคนมีลูกคืออยากได้ไหม ยังบ่ควบคุมได้ไว้ปล่อยไปเลย
เอาพวกสัตว์พวกหมาพวกอหย่างมันเซิ่งมันเป็นฤดูกาลของมันเด้ แต่ว่าคนนี่มันบ่มีฤดูเด้ เซิ่งซุมื้อ
<laughs> คนบ่เรียกยามดอก
คนบ่เรียกยามเด้ <laughs> บ่เรียกอะวันพระวันโกนวันโยมวันหยังกูนำอย่างเดียวคน สัตว์มันยังว่า
วันศีล วันศีลก็บ่กะลำบ่
อัน วันเดือนเก้ามันวะ เดือนเก้าเดือนหยังก็ว่าไปมันบ่ล่ะมา งัวควายจังซี่มันก็ เซิ่งแล้วแล้วมันก็อิ่มเป็นเนาะ อิ่มแล้วมันก็มีลูกไปมันมาละคนอันงัวควาย
คนคือพ่อบ่เป็น
คนนี่พ่อว่าเป็นว่า ขนาดมีลูกมันยังเซิ่งเสียอยู่น่ะ
คือบอกอยู่ว่ามันคิดอยากได้ลูกหลาย
โอ้ย
ว่าไป
จะเลี้ยงปลากะของบ่ทันกุมอยู่
เมียนก็เป็นหมู่สิเนาะ
<laughs> เป็นเพื่อนกันอยู่
ยังไม่ได้
<laughs>
ยังไม่ได้
ป่านนี้เขาขี่รถไปโซจ้าโซจ้าเบิดทางหมดไป ไปเล่นน้ำสงกรานต์
บ่ได้เปลี่ยนสถานะเด้น่ะ
เรียนสถานะ
เพื่อนเด้น่ะ
เจ้ากะลาเก้าอี้
เจ้าขึ้นรถนำของว่าโอ้ยมึงไปหาเมียอ้วนเด้อมานั่งรถมึงว่า
อีหมดหน่อย
นี่น้องผมบอกกันหาเงิน
วันนี้มันก็ว่าสุดจ้าสุดจ้าแล้วไปน้ำกันเนาะ
เบิดทางเดี๋ยว
เออ
เขาเล่นน้ำผู้บ่าวปลาแป้งเขาถามกันดีโสดจ้าโสดจ้าเนี่ย
เออ เออฟังไว้เด้ออยู่หมดเลย
สวัสดีจ้า
บอกว่าเด้อบ่เกี่ยวกันเด้อ
บ่
เอาไปน้ำกันไหม
คนเฮามันก็ไปนำกันเนาะ
เนาะ
ไปน้ำกันเนี่ย
ไปเรื่องจอง
หวานไปเที่ยวตลาดได้บุรี
ผัวอยู่ไสน้อน่ะ ไปเนาะ
ก็คืออย่าขวางว่าออกไปทางนอกกับว่าสูตรคือกันนั่นแหละ
เออ
เขาก็ให้เขาได้ร่วมสาวร่วมงามมาเนี่ย
เอาผู้ชายออกบ้านมันก็สูดเบิดล่ะ ของดีออกบ้านสูดเลยผู้ชาย
แม่น เมียบ่มานำแหม
อืม
ถ้ามีเมียกับเมียติดตามตัวเนาะ
คือบ่อยากมัน
มา